สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผมเช้านี้เป็นวัน เสาร์วันเสาร์ครับที่ 24 เด้อครับพี่น้อง เจอกับช่องน้ำอุบลคนสาแก้วอีกแล้วครับผม ช่วงนี้ก็หาคลิปยากครับบ่มีคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเลยครับผม ว่าจะพามาดูนะครับ ในกระมังที่ผมปิดไว้นะครับ เป็นเดือนแล้วครับพี่น้อง ว่าอึ่งที่ผมจับมาน่ะมันจะยั่งบ่นะครับ หรือว่ามันจะตายหมดนะครับพี่น้อง ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ผม ทำไว้นะครับ แล้วก็ไปชมด้วยกันนะครับ ว่ามันจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ เก็บอึ่งไว้ กินด้นๆนะครับ พี่น้องเพราะว่าผมจับมาจาก เขา30มือนั่นนะครับ ก็เป็นเกือบเป็นเดือนแล้วนะครับ ผมว่า คันใส่ขังไว้ในกระแป๋งหรือว่ากระมังธรรมดา มันก็จะตายนะครับ พี่น้อง ผมก็เลยหาวิธี เฮ็ดให้อึ่ง อยู่นานนะครับ ผม แบบเรา บ่ให้มันตายนะครับเว้าง่ายๆ มาเบิ่งกันเลยครับผมพี่น้อง N N N น่านเบิ่งครับพี่น้อง ยังอยู่ครับยังอยู่ เอาขี้ดินลงไปครับพี่น้อง ให้เขาเป็น ที่หลบภัยนะครับ เป็นขี้ดินนะครับ แต่ว่าปกติก็เป็นดินทรายนะครับ แต่ว่ามันบ่มีดินทรายนะครับมื้อนั้นผมรีบผมก็เลยเอาดินธรรมดานะครับ ผมพี่น้อง เบิ่งครับ ตัวอ้วนคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ ก็เหลือบ่ <coughs> หลายตัวปานใดดอกครับพี่น้อง บ่ได้เปิดเบิ่งจักเทื่อว่ามันตายครับบ่ตายครับพี่น้อง อาหารผมก็จะเอาไอ้เป็นพวก ไอ้แมงนะครับ แมงให้ลงให้เขากินนะครับ เป็นแมงจีนูนนะครับจีนูนนะครับ ที่มันมาตอมไฟตอมหยังนะครับเก็บไว้นะครับ พี่น้อง แล้วก็ ยามนั้นก็เอามาย่อนให้เขากินนะครับ เบิ่งครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนมากจะเป็นอึ่งเผานะครับ ชุดนี้นะครับ ที่ไปจับมานะครับ พี่น้อง เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ทำให้อึ่งอยู่ได้นานนะครับ พี่น้อง อยู่ได้นานอยู่ได้ดนนะครับ เวลานะครับก็เอาช็อกนะครับ ขีดอ้อมกระมังไว้นะครับ พี่น้องบ่ให้มด มาเจาะมาหาแมงนะครับ เพราะว่าผมเอาแมงลง ไว้ให้ อึ่งกินนะครับ เป็นอาหารนะครับ พี่น้อง ครับ อึ่งเผาครับอึ่งเผา นี่นะครับเป็นวิธี อีกวิธีหนึ่งครับ <coughs> ที่เก็บอึ่งไว้กินนานๆนะครับผมพี่น้อง นี่ก็อยู่ได้โดนนะครับผมว่านี่ ก็บ่มีตัวตายเลยนะครับพี่น้อง อาหารของเขาจะเป็นแมงครับเอาแมงมาปล่อยไว้นะครับแมง จีนูนนะครับผมเอามาไว้เบิ่งครับกวัดเวลากวัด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  กวัดรอบตัวครับ เวลาเขากวัดเลยเขาจะเอาทั้งขาทั้งหลังนะครับลงนะครับบ่แม่นทั้งหน้านะครับบ่แม่นทั้งปากนะครับพี่น้อง นี่ครับกวัดลงแล้วครับกวัดลงแล้ว กวัดลงแล้วครับพี่น้อง อันนี้เป็นกระมังที่ผม เอาไว้ขังปลาโดยเฉพาะนะครับผมจะมีตาข่ายล้อมนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็เวลาขังอึ่งก็ดีคือกันล่ะครับพี่น้องมันจัง บ่ขึ้นมานะครับขึ้นมาแล้วมันก็ออกบ่ได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากเขาจะบ่ขึ้นหรอกครับคันเป็นอึ่งเผานะครับนอกจากอึ่งยางนะครับพี่น้องนะครับกดลงไปแล้วครับพี่น้อง ลงไปแล้วครับ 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 ขอบคุณที่เขามารับชมให้กำลังใจเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกันครับช่วงนี้ครับการดูยอดดูก็น้อยมากเลยครับผมพี่น้อง ขึ้นมื้อละ 2-3 ชั่วโมงนึงครับเพราะว่าส่วนมากก็ บ่มีไผคอยได้ดูคลิปนะครับผมก็คือว่านะครับยากการยากงานแน่นะครับผมพี่น้อง ก็พึ่งพาอาศัยกันต่อไปนะครับ เฮ็ดคลิปก็ต้องใจเย็นนะครับพี่น้อง เคยท้อ เคย คิดว่าจะเลิกดูแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ ยังสู้คือเก่าครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปครับผมสวัสดีครับ